สวัสดีครับ กระผมเด็กชายกวินรุ่งแจ้ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดยางสุทธาราม ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ปากเป็นเอก เหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐาน เธอตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโท โบราณ ท่านสั่งสอน เร่งสังวรวิไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่น ดีหนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรี วิชา ปัญญาเลิศ เรียนไปเถิด รู้ไว้ ไม่ไรผล ยามยากแสน แขนขับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยกชีพยับ ลับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้ ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน ขอบคุณครับ